พลังครูพลิกโฉมคุณภาพการศึกษา นางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมด้วยคุณหญิงกัลยาโสภณพนิช รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นำผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงศึกษาธิการ ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ข้าราชการ และแขกผู้มีเกียรติ ทำพิธีทำบุญตักบาตร เนื่องในงานวันครู ณ สนามหญ้าหน้ากระทรวงศึกษาธิการ จากนั้นที่หอประชุมคุรุสภา ได้จัดพิธีทางพุทธศาสนา และพิธียกย่องเชิดชูเกียรติ แก่ผู้ที่ได้รับรางวัลของคุรุสภา และหน่วยงานในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งการจัดงานวันครูครั้งที่ 67 พ.ศ. 2566 นี้ ภายใต้แนวคิด พลังครู คือหัวใจของการพลิกโฉมคุณภาพการศึกษา Teachers' Power is the heart of transforming the educational quality พลังของครูจะเป็นหัวใจของการนำการเปลี่ยนแปลงคุณภาพการศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีบทบาทสำคัญในการยกระดับจัดการเรียนรู้ ให้เท่าทันโลกยุคใหม่ เป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนการศึกษาของประเทศต่อไป